สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ใหญ่พามาส่งของที่จังหวัดลำปางนะคะ โรงแรมสร้างใหม่ สลีปเอลำปาง ติดถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะคะ หาง่ายนะคะ เปิด Google Map ก็เจอค่ะ เดี๋ยวมาดูการส่งตะแกรงเจาะรูสวยงามนะคะ มีรูบวกกลม มีตะแกรงเจาะรูสามเหลี่ยมในสี่เหลี่ยมนะคะ มาดูได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ วันที่สี่เดือนกันยายนสองห้าหกสามนะคะ ตอนนี้เรากำลัง ช่วยกันยกตะแกรงนะคะ ตะแกรงเจาะรูนะคะ มาส่งถึงลำปางนะคะ ตรงนี้ โรงแรมโรงแรมน่าจะ สร้างใหม่นะคะ ตัวนี้
ที่สองอัน
สลิป
อ่าดีกว่าไหม
สลิปอลังพางนะคะ ตัวนี้มาส่งตะแกรงเจาะรู
ถามเลยเว้ย
ตะแกรงเจาะรูสามเหลี่ยมในสี่เหลี่ยมนะคะ
ให้มันไหลลงมาลองแล้ว
มาได้มาได้เดี๋ยวมันจะบาดเจ้ามันจะบาด
ไม่ไม่ได้พี่มัน
มาได้เจ้ามันจะบาดไอ้ห้ามมันมื่นมันมื่นมันมื่น ห้ามเอาอย่างหองมันก็ก่อยยกทีละแผ่นมันเอา ตัวนี้สามเหลี่ยมในสี่เหลี่ยมนะคะ เอาเอาทีละแผ่นนะเจ้ามันมื่นนะเจ้า ต้องระมัดระวังก้อยๆเอาค่ะ ก้อยๆนะเจ้ามันคมถ้ามันรุดมือแล้วมันจะมันจะเลือดเจ้า ก้อยๆยกมันเอามันเอา อันนี้สามเหลี่ยมในสี่เหลี่ยมนะเจ้าเนี่ยอันนี้จะมาติดตั้งที่โรงแรมใหม่ของเปิ่น ของไอ้บุญเลงน้อง
พี่แผ่นอาต้องโยกอย่างนั้นแหละถ้าไม่โยกมันไม่ออก
อ่าอันนี้กำลังขนของลงนะคะค่อยๆขนของลงเพราะมันลื่น ตะแกรงนี้เรียกว่าตะแกรงเจาะรูนะคะสามเหลี่ยมในสี่เหลี่ยมตอนปั๊มมันก็มีน้ำมันนะคะ ต้องใช้น้ำมันปั๊มเบาๆค่อยๆยกค่ะ
เอาสองเลย เอาสองเลย เอาสองเลยเหรอ ครับผม
ก้อยๆเจ้า พี่ยาก้อยๆจะไป จะไป ยกเวยล้ำนะเจ้าเดี๋ยวหน้าจะมืดเจ้า ใจเย็นเจ้าคำนี้อีกยาวนานค่ะเมืองลำปางมันมีคำขวัญนะเจ้าคำขวัญเมืองลำปาง
ว่าจึงใดกะ
ฮะ มันว่าอย่างก็นะ เมืองลำปาง อ๋อก่อยๆค่ะ
ไหวไหมไหวไหม
ลำปางเปิ้นขึ้นชื่อว่าเปิ้นแปลงอ่ะนะถ้วยกาไก่นะเจ้าอันใหญ่ๆอะค่ะแล้วก็ม้าม้ามันมีหำเดียวนะที่เนี่ย มันอยู่ที่อำเภอเมืองนะระวังระวัง จริงๆตรงเนี้ยเขามีนะ คำขวัญ ระวังนะเจ้าอ่า
ว่าเหล็กฉีกนิดนึง
มันลื่นนะคะ ค่อยๆเอาลงอย่าเอาลงเยอะทีละแผ่นสองแผ่นค่ะอ่าอันนี้หมดละ สามสิบ ตัวนี้ ตัวนี้เท่าไหร่
ได้ มันเป็นน้ำมันนะเข้าใจก็
ตัวนี้ยี่สิบห้าแผ่น เจาะรูสามเหลี่ยมในสี่เหลี่ยม อ่า อันนี้อันสวยงามลงไปแล้ว
หมดแล้ว
อ่ะต่อไปอันตังลุ่มค่ะอันตังลุ่มปั้นเมียนตังลุ่มแหมค่ะ อันตังลุ่มแหมสามสิบห้าแผ่นเจ้า
ลองค่อยๆเลยนะ ตัวไหนเหรอ
อันตังลุ่มนี่สามสิบห้าอันตังหน้านี่สาวห้าเจ้าตังที่วางตังลุ่มนี้อ่ะ อันนั้นหนักหน่อยเนอะจะไป
อ่า
เอาลงทีละแผ่นพี่ยามันหนักเพราะมันเจาะหูน้อยๆ เดี๋ยวน่าจะมืดเจ้า
ทีละสองพอแล้ว ไม่ใช่ เราที่อยู่ใช่ไหมที่อย่างเงี้ยเออ
เออเป็นสไลด์นะคะ
ใช่
วิธีจะเอาลงก็คือการสไลด์ลงนะคะ
เข้าหาตัวก็ได้พี่มันง่ายกว่า
อ่าเอาเอาตัวเบรกไว้อ่า อ่า อันนี้เอาลงละอันนี้ฮ้องว่าเจาะรูบวกกลมนะคะอ่ารูมันจะเล็กๆแต่ว่าอันนี้อาหารเล็กๆอย่างนี้นะคะคือมันหนักนะเจ้าหนักมากนะคะนี่ค่ะ โอ้ยเหยียบ เนี่ยค่ะมันจะเป็นรูบวกกลม อย่างนี้รูบวกกลมหน้าตาอย่างนี้อ่ะ ซึ่งมันหนักนะคะ อ่ะอันนี้คือก้อยๆลงนะเจ้าก้อยๆก้อยๆก้อยๆลงลื่นนะเจ้าลื่นลื่น ระมัดระวัง
ปิดท้ายรายการอาหารวันนี้ ร้านอร่อยบาทเดียว มากินข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มอ่ะบาทเดียว แต่กับที่สั่งมาเนี่ยหลายบาทอยู่นะคะ แต่ไม่แพงค่ะ ร้านนี้นิยมมากที่ลำปาง มาเยี่ยมได้ค่ะ